ฉีดนาวาร่าครับที่ควันดำๆเมื่อตะกี้นะฮะดูไหลกลับเป็นไงฮะ ไม่ดีครับนี่แหละสาเหตุควันดำของนาวาร่านะฮะ มาดูครับอันนี้สูบที่หนึ่ง เมื่อกี้เห็นไปยังน้องๆนะครับเด็กๆนี่ครับผู้ใหญ่ครับร่วงแบบนี้ มันจะไม่ดำทนไหวเลยครับแล้วก็สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านของชี BKK นะครับ ตอนนี้อย่างรถนาวาร่าคันนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ก็อาการคือควันดำรถไม่มีกำลัง ปัจจัยแรกๆเลยก็คือหัวฉีดที่เราเห็นไปนะครับไหลกลับไม่นิ่งเข็มร่วงตกแบบนี้เลยก็คือไม่กักแรงดัน ควันไม่กักแรงดันมันก็จะปล่อยน้ำมันเป็นละอองเม็ดที่ใหญ่ขึ้น เครื่องยนต์ไม่สามารถเผาไหม้จนหมดได้นะครับก็ปล่อยเหลือเป็นเขม่าผงๆน้ำดำออกมาถ้าเป็นรถซิ่งชอบนะครับแต่ถ้ารถซื้อขายรถบ้านรถเต็นท์ไม่ชอบ นะครับกินน้ำมันเปลืองตังค์ ก็เดี๋ยวไปดูว่านี่ตอนนี้พี่เขากำลังทำกันอยู่ เดี๋ยวไปลองกันว่าควันจะหายดำแล้วรถกลับมาวิ่งดีไหมนะฮะ เราจะไปถอดทำความสะอาดนะครับเราต้องเช็คซีซีน้ำมันให้ได้เรียบร้อยก่อน ซีซีน้ำมันมีอันนี้ใกล้เคียงก็ยังน้อยนะครับต้องสูงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งส่วนอีก3หัวเนี่ย สังเกตนะครับน้ำมันน้อยแต่ควันดำแต่อย่างที่บอกครับรถวิ่งอืด สาเหตุก็มาจากอืดคือน้ำมันน้อยนะครับแล้วก็ไหลกลับเยอะทำให้ควันดำ หัวฉีดนาวาร่านะครับก็ปรากฏออกมาแล้วซีซีน้อยไหลกลับเร็วเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวใหม่เดี๋ยวไปดูบนแท่นนะครับว่าจะเป็นยังไงนิ่งขึ้นไหม นี่เราก็มาดูก่อนที่จะ เราก็ถอดก่อนนะฮะ ต้องใช้ปอนทุกครั้งนะครับ เนี่ยต้องให้ปอนไปหยิบมาน้องปอน ถอดออกมาแล้วฮะ ก็สังเกตได้จากสีนะครับน้ำมันบางๆเพราะว่าสีมันไม่ค่อยเข้มข้น ยังมีสีขาวๆเทาๆแจมมา โอ้น้ำมันในหัวฉีดที่ดำปีเลยนะครับล้างออกมา ต้องมาล้างอีกทีหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่เข้าไปครับ BKK ดูครับหลังจากเปลี่ยนนมหนูนะครับไหลกลับต้องนิ่ง ลงช้าๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับต่างจากของอันแรกเลยนะครับที่เราเปลี่ยนปลายใหม่เข้าไปแล้วไปดูครับว่าน้ำมันซีซีจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นต้นใหม่นะครับหัวใหม่อยู่ต้นเดียวนะครับ ต้นอื่นยังเป็นปลายเดิมอยู่ยังไม่ทำอะไรเรามาทำที่สูบหนึ่งสูบเดียวก่อนสังเกตนะครับซีซี สูบหนึ่ง เยอะกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่า ปลายใหม่นะครับปลายเพื่อนๆมันตันอยู่แล้ว สูบสามคือสูบที่ได้มากที่สุดนะฮะก็ยังไม่ถึงสูบหนึ่งยังมากกว่า อ่ะดูครับเรียงกันไป น้ำมันซีซีต้องได้ประมาณนี้นะครับสำหรับนาวาร่า ก็เดี๋ยวไปลองใส่รถครับว่ารถจะวิ่ง ออกหรือเปล่าแล้วก็ควันดำหรือเปล่านะฮะ ส่งงานนาวาร่าครับทำเสร็จแล้วฮะเหยียบไปเลยฮะ พอแล้ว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 พี่พอแล้วพี่พอแล้วครับโอ้โห เขาถามว่าเอาแบบไหนแบบแรงเลยหรือเปล่า พี่แกเหยียบจุ่มแบบจุ่มไปเลยแบบไม่ปล่อยเลยเป็นไงพี่สาวผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆที่ซ่อมรถนาวาร่านะครับควันดำวิ่งไม่ออกก็ติดต่อมานะครับร้านหัวฉีด BK ครับ 0995597996 ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ